สวัสดีนะคะเพื่อนๆ พี่ศิรินะคะ วันนี้พาเพื่อนมาชมสวน ชมสวนยามเช้านะคะเพื่อน ตอนแรกว่าจะลงมาพาเพื่อนๆมาชมแต่เช้าเนาะเมื่อเช้าจะ มีฝูงนกนะคะ วันนี้เป็น วันพระนะเป็นวันพระเมื่อเช้าพี่ศิริก็เลย ได้ใส่บาตร องค์พระนะเดินมาบิณฑบาต ก็ขออนุโมทนากับเพื่อนๆกัลยาณมิตรทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ขออนุโมทนาบุญนะคะ เอาบุญมาฝากทุกๆท่านเลยนะคะในเช้าวันนี้ใครที่เข้ามารับชมนะคะก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะขอให้ทุกคน ประสบพบแต่ความสุขความเจริญนะคะปลอดภัยจากโรคภัยพยานอันตรายทั้งปวงนะคะ มีแต่ความโชคดีร่ำรวยนะ แล้วก็ ปังๆกันทุกๆคนนะคะ ค่ะสาธุสาธุสาธุนะจ๊ะ ดีก็ จะทำคลิปแต่เช้าให้เพื่อนได้เห็นบรรยากาศตอนเช้ามีนกนะคะ มีนก มีนกก็ช่วงนี้บรรยากาศเช้าเร็วนะคะเช้าเร็วนะ นกก็ออกหากินแต่เช้าแล้วก็บินมาเป็นฝูงสวยมาก นะคะเป็นฝูงสวยมากแล้วก็พอดีพี่ศิริไม่ได้ถ่ายทำตอนนั้นเพราะว่า เอ่อมีรถขยะมาแต่เช้าเหมือนกันก็หนวกหูเนาะเพราะวันนี้รถ รถเทศบาลมาก็ เสียงดังใช่ไหมเสียงดังก็จะจะถ่ายก็บรรยากาศก็จะ ไม่ได้นะไม่ได้เพราะว่าเสียงมันดัง นะ บรรยากาศยามเช้าเนี่ยถ้าเรามองดูจากธรรมชาตินะคะและได้ฟังเสียงนกจากธรรมชาติเสียงลมจากธรรมชาติมันก็จะทำให้เรามีความสุขนะคะ มีความสุขนะคะเพื่อนๆบางทีคือคนที่เร่งรีบอาจจะ ไม่ได้ไม่ได้รับโมเมนต์ตรงนี้นะคะแต่ว่าพี่พี่พี่ศิริก็อยากจะมาแชร์ อยากจะเอามาแชร์โมเมนต์ความสุข นะความสุขสดชื่นยามเช้าให้กับเพื่อนๆนะให้กับเพื่อนๆเพราะว่าบางท่านที่มีความเร่งรีบในยามเช้าเนี่ยจนลืมไปว่าช่วงเวลายามเช้าเนี่ยมันเป็นความสุขนะคะ เราตื่นแต่เช้าเนี่ยเราได้เราได้สัมผัสกับธรรมชาติยามเช้า นะ มันเป็นแสงแรกนะ ถ้าเราได้สัมผัสแสงแรกของพระอาทิตย์แรกของเวลายามเช้าเนี่ย มันทำให้เรามีความรู้สึกเรามีพลังนะคะเพื่อน เราได้รับพลัง พลังจากเช้าวันใหม่ พลังจากพระอาทิตย์นะคะ พลังจากสายลมอันบริสุทธิ์นะคะเพื่อน นะ เป็น เป็นสิ่งที่เป็นกำไรชีวิตนะคะเพื่อน เป็นกำไรชีวิตที่เราได้ตื่นเช้ามารับพลังสิ่งเหล่านี้นะคะ เพราะว่า มันเป็นพลังอันบริสุทธิ์จากเช้าวันใหม่นะ จากเช้าวันใหม่ นะ สังเกตดู เอ่อ สัตว์ ที่เป็น อย่างนกนะคะ อย่างนกเนี่ย นกเนี่ยก็จะรีบตื่นแต่เช้านะ นกเนี่ยจะรีบตื่นแต่เช้า เพราะว่า เขาจะมีเวลาเยอะ เพราะเขาเดินทางหากินไกลนะ เขาก็จะตื่นแต่เช้า เป็นพลัง เป็น เป็นพลังของชีวิตของเขา เพื่อที่เขาจะได้ออกไป หากินไกลได้นะ หากินไกลได้ แล้วก็ได้อาหารเยอะนะคะ ได้อาหารเยอะ ซึ่งบางทีเขาก็ ถ้าเขาตื่นเช้าเขาจะ เอ่อ เหมือนกับเขาจะต้องไปแข่งขัน ไปแข่งขันกับสัตว์เหล่าอื่นนะ สัตว์เหล่าอื่นที่จะมา แย่งยื้อหาอาหารกัน มันก็เหมือนกันกับมนุษย์นี่แหละค่ะ เหมือนกันกับมนุษย์นะ เช่นเดียวกัน ถ้าเราเปรียบเทียบเนาะ มนุษย์เราก็แข่งขันต่อสู้นะ ต่อ ต่อสู้เพื่อที่จะได้มาซึ่งสิ่งที่เราต้องการนะ ซึ่งสิ่งที่เราต้องการนะ โดย โดยเฉพาะกับมนุษย์ นะ มนุษย์ทุกวันนี้ นะ มีการแข่งขันต่อสู้กันเยอะมากนะคะเพื่อน นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เรา ได้ตื่นแต่เช้าแล้วมารับพลังวันใหม่นะ มันจะเป็นกำไรของชีวิต บางคนคิดว่ากำไรชีวิตยังไง ก็คือเราได้ ได้เวลานะ เราตื่นเช้าเราจะได้เวลาเพิ่มขึ้น ได้เวลาแห่งการ เอ่อ ดำเนินชีวิตเพิ่มขึ้น ถ้าเรามัวแต่นอนเนาะ เรามัวแต่นอนเราไม่ตื่นสักที เวลาเราก็หดหายไปนะคะ เวลาเราหดหายไป ซึ่งบางครั้ง เอ่อ อาจจะ บางคนอาจจะไม่เข้าใจ นะ ก็นอนให้มันได้ นอน นอน นอนไปให้มันได้เวลาเพิ่มขึ้น เพื่อเราจะได้มีเวลาพักผ่อนมากขึ้น จริงๆแล้วการพักผ่อนเนี่ย การพักผ่อนเนี่ยใช้เวลา เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงเนี่ยนะ เยอะมากนะคะเพื่อน ถือว่าเยอะมากนะคะ ถือว่าเยอะมาก ถ้าเรานอนหลับสนิทนะ เราหลับสนิทหลับสบาย ใช้เวลาการพักผ่อนในการนอนเนี่ยนะ หกชั่วโมง ห้าถึงหก ชั่วโมง ถือว่าเป็นกำไรชีวิตมากๆ เพราะว่าถ้าเราได้หลับสนิทนะคะ แต่บางคนที่นอน นอนแล้วมันหลับไม่สนิทนะ ห้าหกชั่วโมงแปดชั่วโมงทีก็ยังไม่พอต้องเกินเลยไปสิบถึงสิบสองชั่วโมงนี่เยอะเกินไปนะคะเพื่อนเยอะเกินไป นะก็แล้วแต่วิถีชีวิตของแต่ละคนนะคะ แต่การที่พี่ศิริได้ได้โมเมนต์ที่คือการได้ตื่นเช้านะได้ตื่นเช้าได้สัมผัสอากาศที่บริสุทธิ์แต่เช้ามันเป็นกำไรของชีวิตนะคะได้เป็นกำไรของชีวิตเพราะเราจะได้เห็นบรรยากาศที่สดใสของแต่ละวันนะมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยอย่างดอกไม้ตรงข้างหน้าของพี่ศิริเนี่ย มันก็มีการเปลี่ยนแปลงของมันนะคะเพื่อน เปลี่ยนแปลงไปในโมเมนต์ที่มันสวยขึ้นทุกวันนะคะมันสวยขึ้นทุกวัน ตั้งแต่วันที่เขายังไม่มีดอกนะเขายังไม่มีดอก แต่วันนี้เขามีดอกแล้วดอกก็เบ่งบานได้เต็มที่แล้วก็สวยงามนะคะเพื่อนก็เอามาแชร์นะบรรยากาศเช้าๆมาแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชม นะ กับบรรยากาศดอกเทียนสวยๆนะดอกเทียนสวยๆอยู่ข้างหน้าพี่ศิริอยากให้ทุกคนได้ได้รับชมบรรยากาศตรงนี้ไปพร้อมกันกับพี่ศิรินะคะเพื่อนก็เลยเอามาแชร์ นะมันอาจจะไม่ได้มีมูลค่ามากมายอะไรนะไม่ได้มีสาระอะไรมากมายแต่ว่าพี่ศิริอยาก อยากจะแชร์เพื่อนๆได้ชมตรงนี้นะคะ อยากจะมาแชร์นะคะนะ มันก็เป็นช่วงบรรยากาศเช้าๆนะคะ บ้านเมือง